สวัสดีค่ะ ดูไพ่สายฮิวใจ 1111 ทาโร่นะคะ เสียงแม่หมอหน้าหมันไส้ <laughs> สวัสดีค่ะ ดูไพ่สายฮิวใจ 1111 ทาโร่นะคะ พูดซ้ำอีกทีนะคะ คลิปนี้เราจะมากันในหัวข้อนะคะ ไปเร็วมาเร็วค่ะคลิปนี้ เดี๋ยวจะเจอคอมเมนต์นะคะ <laughs> เราจะมาในหัวข้อ คนที่ทำผิดกับเราคนรักของเราหรือจะเป็นเพื่อนคนที่เราไว้ใจก็ได้นะคะ คลิปนี้เราจะมาอโหสิกรรมให้เขานะคะ อโหสิกรรมให้กับคนที่ทำแต่เรื่องกรรมให้เขารับเองนะคะคุณผู้ชม <laughs> เริ่มกันเลยนะคะ ไม่ดราม่านะคะ ไม่ดราม่าไม่คอมเมนต์ที่ไม่น่ารักนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพราะไม่มีอะไรจะดูนะคะ <laughs> ดูเพราะตั้งใจดูหรือบังเอิญเข้ามาดูนะคะคุณผู้ชม แต่แม่หมอก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของแม่หมอนะคะ ขอขอบคุณจากใจค่ะคุณผู้ชมคะ เริ่มเลยนะคะ คลิปนี้เราจะมาอโหสิกรรมให้คนทำผิดกับเรานะคะ อโหสิกรรมให้สิ่งที่เธอทำแต่กรรมเธอต้องรับเองนะคะ มาดูซิไพ่ใบที่หนึ่ง คุณได้ไพ่อะไรนะคะ ไพ่แม่หมอทำไมเป็นอย่างนี้ ออกมาสักทีนะคะ สามเหรียญนะคะ พลังงานของคุณที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ถ้าตรงกับไพ่สามเหรียญก็คือ ไพ่สามเหรียญคือการ ทำธุรกิจนะคะเริ่มทำธุรกิจกับ คู่ค้า คู่หู คู่บัดดี้นะคะ คุณกำลังเริ่มทำธุรกิจกับเพื่อนๆนะคะ 3 คนขึ้นไปนะคะ เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ เป็นสังคมเล็กๆนะคะ และเพื่อนกลุ่มนี้เป็นเพื่อนที่จริงใจ เป็นเพื่อนที่มีความซื่อสัตย์ ทำธุรกิจสิ่งใดก็จะสมหวังนะคะ การเงินกำลังจะ ถ้าคิดเรื่องเงิน หรือเจรจาเรื่องเงิน หรือคุณกำลังรอคอยเงินนะคะ คุณจะสมหวังนะคะ การเงินจะมาจากงานที่คุณทำ จะมาจาก ธุรกิจที่คุณทำ จะมาจากกลุ่มคนที่คุณร่วมทำธุรกิจ จะช่วยให้คุณ มีการเงินที่ดี มีธุรกิจที่ดี มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ในธุรกิจที่ทำนะคะ ยาวไปไหมคะคุณผู้ชม <laughs> ไม่ยาวนะคะ สองไม้เท้านะคะ การร่วมหุ้นร่วมลงทุนจริงๆด้วยนะคะคุณผู้ชม เป็น เขาเรียกอะไรนะงานที่คุณทำจะประสบผลสำเร็จนะคะถ้าทำสองคนขึ้นไปนะคะ ถ้ามีคู่ ธุรกิจหรือมี เพื่อนร่วมงานสองคนขึ้นไปงานที่ทำเนี่ยนะคะจะสำเร็จนะคะคุณผู้ชม มาดูอีกใบกันนะคะ ว้าวจริงๆด้วยนะคะคุณผู้ชม กำลังทำอะไรอยู่กำลังทำ เขาเรียกอะไรมีโปรเจกต์มีงาน เริ่มทำนะคะกำลังเริ่มทำอะไรที่คุณทำอยู่นะคะแม่หมอก็ไม่รู้ได้ รู้แค่ว่าคุณกำลังเริ่มทำนะคะเป็นงาน ชิ้นโบแดงเป็นงานชิ้น สำคัญของคุณเลยนะคะที่คุณทำกับเพื่อนๆนะคะ สองคนขึ้นไปจะนำเงินนะคะ งานที่คุณทำอยู่นี้ธุรกิจที่คุณจับทำอยู่นี้ จะนำมาซึ่งเงินทองนะคะกำลัง ตรงมุ่งตรงมาหาคุณเลยนะคะ ผลกำไรเงินทองกำลังเข้ามาหาคุณนะคะ สรุปแล้วก็คือคนที่ทำธุรกิจ จะเจริญก้าวหน้านะคะ พลังงานตรงไหมคะคุณผู้ชมถ้าตรงไปต่อนะคะ เดทขึ้นมาใบแรกเลย <laughs> คลิปนี้เราอโหสิกรรมให้กับคนที่ทำ อโหสิกรรมกับคน ที่ทำนะคะแต่กรรมให้เขารับเองนะคะคุณผู้ชม เดทออกมาใบแรกนะคะ คุณอโหสิกรรมให้กับคนที่ทำ ทรยศหักหลังคุณทำร้ายคุณนะคะ เดทนี้ก็คือ แสนสาหัสนะคะทำร้ายคุณ ทั้งทางร่างกายด้วยนะคะ ทำร้ายคุณแบบ เต็มๆเลยนะคะทางร่างกาย แล้วยังทำลายคุณ ทางใจด้วยนะคะทางความรู้สึกทางจิตใจทำร้ายคุณด้วยทั้งกายและใจนะคะ เขาทำให้คุณแบบ เจ็บปวดแบบแสนสาหัสเลยนะคะ เป็นการ ที่ทรยศหักหลังนะคะ เขาทำร้ายคุณทุกอย่างเลยนะคะ แล้วเขา นำสิ่งที่ดีๆนำสิ่งที่คุณรัก นำสิ่งของที่เป็นที่รักของคุณนะคะไปจากคุณด้วยนะคะเดทเนี่ย จนคุณ ทุกวันนี้คุณผ่านมาได้นี่ก็ถือว่าเป็นบุญแล้วนะคะ รอดมาได้นะคะ คุณคือคนที่เข้มแข็งที่สุดนะคะ แต่คุณน่ะไพ่ใบนี้ขึ้นมา คุณไม่ได้จอง จองเวรกับเขานะคะ คุณกลับอโหสิกรรมให้กับเขาแล้วคุณก็ได้เริ่มต้นใหม่แล้วนะ คุณจบเจ็บครั้งเดียวนะคะ เจ็บแต่จบ ตอนนี้คุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ อโหสิกรรมให้กับคนที่ทำร้ายคุณนะคะ อโหสิกับสิ่งที่เขาทำแต่กรรมต้องรับเองนะคะ คนที่คุณอโหสิกรรมให้เขานะคะ คนที่เขาทำร้ายคุณ ทุกสถานะเลยนะคะ แล้วแต่ เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมีพลังงานที่มากมายนะคะ ไม่ใช่ดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นคนในครอบครัว อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน อาจจะเป็นคนรักโดยตรงเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ ก็คือตอนนี้เขาได้รับผลของกรรมนั้นแล้วนะคะ คนที่คุณอโหสิกรรมให้กับเขา คนที่คุณไม่จองเวรกับเขา แต่ผลกรรมตามทันเขานะคะ คุณผู้ชมลองสแกนลองดูนะคะ ไม่ใช่สแกนสิ ลองดูใกล้ๆไพ่ใบนี้ หน้าตาของผู้ชายคนนี้ดำนะคะ มีสีดำ หน้าคนปกติเนี่ยเขาก็จะไม่มีสีดำแบบนี้ใช่ไหมคะ นี่เห็นไหม เขามีความหม่นหมอง ไม่น่าเขาดำคล้ำนะคะ ดำผิดปกติจากหน้าของคนธรรมดาเห็นไหมคะ เขาอาจจะถูกคุณไสยมนต์ดำหรืออาจจะถูกสายดำสายดาร์กคนที่เขาอยู่ด้วยอาจจะทำใส่เขา หรือไม่ก็เป็นการที่อยู่แบบทนทุกข์ทรมานตายทั้งเป็นนะคะคุณผู้ชม ไออีกแล้วค่ะ I love you <laughs> ไอจริงๆนะคะคุณผู้ชม คลิปที่สองก็ยังไออยู่นะคะ ต่อนะคะ คลิปไพ่ใบนี้อยู่อย่างทุกข์ทรมาน อยู่อย่างตายทั้งเป็น เห็นไหมคะ หน้าตาเศร้าหมอง เหมือนทำงานไม่ไหวแต่ก็ต้องทำนะคะ ไม่ไหวนะคะ เห็นไหมคุกเข่าแล้วยังจับไม้เท้าก็คือไพ่ไม้เท้านี่คือไพ่งานนะคะ ยังฝืนทนนะคะ ไม่ใช่อยู่ทนนะคะ เขาทนอยู่ <laughs> นะคะ อยู่แบบทุกข์ทรมาน อยู่แบบตายทั้งเป็นหน้าตาเศร้าหมองนะคะ คนเก่าที่เคยมีหน้าตาที่สดใส มีรอยยิ้ม ตอนนี้กลายเป็นหน้าตาที่เศร้าหมอง คนเก่าคนเดิมได้หายไปแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ คนที่คุณอโหสิกรรมให้เขาเนี่ย เขาอยู่ในสภาพนี้คุณผู้ชมดูไพ่นะคะ ชัดๆ วันนี้แม่หมอดูกลางวันเดี๋ยวไพ่จะชัดเจนมากนะคะ มีดาบสามเล่มนะคะ ที่ไม่ได้แฝงด้วยซ้ำนะคะ เหมือนกำลังจะทิ่มแทงเขานะ แล้วเหมือนเขาไม่มีแรงที่จะลุกหนีนะคะ แล้วก็มีดาบอีกเล่มหนึ่งวางอยู่ข้างๆเตียงที่เขานอนนะคะ เหมือนคนคนนี้มีปัญหาชีวิต มีปัญหาของโรคร้ายนะคะ มีปัญหารุมล้อมทั้งทางกาย คือโรครุมล้อมทั้งทางกาย แล้วก็มีโรคป่วยทางจิตใจด้วย จิตใจก็เศร้าหมองนะคะ ป่วยทั้งทางกายทั้งทางใจ บางคนก็อาจจะติดเตียงเห็นไหมคะ เป็นผู้ป่วยติดเตียงไม่สามารถจะช่วยตัวเองได้ หรือบางคนก็แค่ป่วยทางจิตนะคะ คิดมากชีวิตมีปัญหาทำอะไรก็ช่วงนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ ต้องหยุดนิ่ง ต้องนอนอยู่เฉยๆ หรือไม่เขาก็ป่วยนั่นเองนะคะ อุ๊ยคนที่คุณอโหสิกรรมให้เขาเนี่ย คือคุณไม่จองเวรกับเขาเนี่ย แต่กรรมตามทันเขานะคะพอเรารับรู้แล้วเราก็ไม่ต้องไปจองเวรจองกรรมกับเขานะคะ เพราะสิ่งเหล่านั้นจะหวนคืนกลับมาหาคนที่คิดอาฆาตพยาบาทนะคะ สิ่งดีๆจะกลับมาหาคนที่คิดดีเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมต่อค่ะ อุ้ยไพ่ออกมาคลิปนี้ขลังนะคะ คุณผู้ชม แม่หมอทำคลิปและเป็นไพ่ใหม่ด้วยนะคะไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ใหม่ เขาจะแม่นยำเป็นพิเศษ แล้วก็ชัดเจนด้วยนะคะ เห็นไหม คนที่คุณอโหสิกรรมให้เขาเนี่ยเขาทำกับคุณไว้เยอะนะ เห็นไหม แม้ตอนนี้ก็ยังทำนะคะ คนคนนี้ไม่ลดละความเขาเรียกอะไรอะไม่ลดละความไม่หวังดีนะคะเพราะเขาเป็นคนที่มีจิตใจที่แม่หมอว่าเราจะพูดยังไงดีนะกับคนเจ็ดดาบพันนี้นะคะ คนที่อันนี้คือเจ็ดดาบนะคะ Seven of Swords คนเจ็ดดาบเนี่ยเชื่อใจไม่ได้เห็นไหมคะ แม้กระทั่งในไพ่เนี่ยยังดูรู้เลยเห็นไหมคะดูสายตา ขนาดเป็นภาพวาดนะคะแม่หมอยังดูออกว่าสายตาของเขาเนี่ยมีเล่ห์กลนะคะ ดาบที่เขาหอกนั่นก็คือความโลภนะคะ ความโลภความต้องการในกิเลสตัณหา ความต้องการใน เขาเรียกอะไร มักมากอะนะคะ มักมากทั้งวัตถุสิ่งของมักมากทั้งเรื่องกามีนะคะ ก็เรื่องนั่นแหละนะคะ คนคนนี้ คนที่คุณอโหสิกรรมให้เขาเขายังไม่ลดละความ เขาเรียกอะไรอะ การมีเล่ห์เหลี่ยม การมีกลโกง การเป็นคนที่ไม่ดียังอยู่ในตัวของเขาตลอดเวลา ถึงคุณจะอโหสิกรรมให้เขายังไง คนคนนี้ไม่มีวันที่จะเห็นความดีของคุณนะคะ คือเขาไปแบบ เขาเป็นแบบบัวที่อยู่ใต้น้ำนะคะ บัวที่อยู่ในโคลนด้วยซ้ำไปนะคะ ไม่มีวันโผล่ขึ้นมาเห็นความดีของคุณนะคะ แล้วชีวิตของเขาก็จะเจอแต่อุปสรรค จะเจอแต่คนแบบที่เขา ทำนั่นแหละนะคะ คุณอโหสิกรรมให้คนคนนี้ แต่คนคนนี้ก็ยังไม่หลุดพ้นนะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องไปจองเวรกับเขา ปล่อยให้เขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ แบบนั้นนะคะเขาเรียกอะไร อยู่ในสภาพที่ ต่ำตมนะคะ <laughs> เอาผ่านค่ะคุณผู้ชม คนที่คุณอโหสิกรรมให้เขา คนที่ทำให้คุณเสียใจ นะคะ ทำให้คุณต้องสูญเสีย เหมือนสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรักนะคะ คุณเคยทุ่มเท ให้เขานะคะ มีแต่สิ่งดีๆที่คุณทำให้ผลลัพธ์ที่คนคนนี้ นะคะไพ่ใบนี้หมายถึงการสูญเสียนะ การเลิกรา การสูญเสีย การผิดหวังเสียใจ การทะเลาะอย่างรุนแรง การเกิดเรื่องเกิดเขาเรียกอะไรนะ เกิดปัญหาขึ้น แบบหนักหนาสาหัส โดยที่คุณ ถ้าคุณไม่เข้มแข็งพอ คุณก็จะรับเหตุการณ์นั้นไว้ไม่ได้นะคะ แต่คุณผ่านมาแล้วนะคะไพ่ใบนี้ แล้วคุณก็อโหสิกรรมให้กับคนคนนี้แล้วนะคะ แต่กรรมดูสิคะ กรรมตามเขานะคะ เพราะว่าการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยจะไม่เหมือน ปุถุชน ทั่วไปเขาเรียกอะไรอะไม่เหมือนผู้คน ไม่เหมือนคนทั่วไป คนอื่นเขาจะเดิน เขาจะ เดินปกติ เขาจะใช้ชีวิตแบบปกติ แต่คนคนนี้ต้อง มีโซ่ผูกขาเขาไว้นะคะ โยงไว้กับไม้อะนะคะ แล้วเขาก็ต้องหย่อนตัวลงมานะคะ การใช้ชีวิตของเขาก็ผิดกับธรรมชาตินะคะ การใช้ชีวิต คนเรานะคะ ถ้าแฟนตัวเองแบบนี้ คุณผู้ชมก็ต้องคิดดูว่า <laughs> เลือดก็ต้องลงหัวลงตานะคะ เลือดก็ต้องวิ่งลงมาอยู่บนหัวของเขานะคะ มันทรมานแค่ไหนนะคะ แล้วก็เจ็บปวดนะคะ มันเป็นการที่ชีวิตของเขาอะ พลิกด้วยนะคะ เหมือนสถานการณ์พลิกนะคะ จากที่เขาเคยมีเคยได้ เคยมีความสุขก็จะกลับกลายมาเป็นความทุกข์ ใช้ชีวิตอยู่อย่าง ทรมานนะคะ นั่นแหละนะคะ เราก็ไม่ต้องไป <laughs> จองเวรกับเขา คนที่คุณอโหสิกรรมให้เขาโอ้โหนะคะ ได้รับกรรมแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะ ฟ้าร้องเข้าไปในคลิปไหมคะ อย่าตกนะคะ ให้แม่หมอทำคลิปเสร็จก่อนนะคะ อ่ะต่อค่ะคุณผู้ชม ไพ่คลิปไพ่ แม่หมอทำคลิปนี้ทำไมไพ่ออกมาดูสิคะ มันตรงกับหัวข้อเหมือนนัดกันไว้เลยอ่ะ แม่หมอก็เลยแบบทึ่งในการดูไพ่นะคะ ทึ่งมากๆนะคะ ไพ่เขาไม่โกหกนะคุณผู้ชมดูสิไพ่ออกมาแต่ละใบ คุณผู้ชม ไพ่ใบนี้ก็5 ดาบเห็นไหมคะ คนที่คุณอโหสิกรรมให้เขาเนี่ย เขาแต่ละคนเนี่ยคือไม่เขายังไม่สำนึกในบาป ในกรรมในสิ่งที่เขาทำเลยเห็นไหมคะ เขายังยิ้มร่านะคะ เขายังยิ้มร่ายังใช้ชีวิตแบบ ไม่คิดถึง กรรมไม่คิดถึงสิ่งที่เขาทำไม่คิดถึงหัวอกของ คนของมนุษย์ด้วยกันเลยนะคะในสิ่งที่เขาทำนะคะ คนที่ทำร้ายคนเขายังใช้ชีวิตแบบไม่นึกถึงเวรไม่นึกถึงกรรมนะคะ ใช้ชีวิตแบบเห็นไหมคะเขายิ้มร่าแล้วก็ชูดาบขึ้น เหมือนพร้อมที่จะ ทำร้ายคุณได้ตลอดเวลานะคะกรรมยังตามไม่ถึงคนคนนี้นะคะ แต่คลิปนี้เราทำก็คือเราอโหสิกรรมให้เขานะคะ ไม่มีทางที่คนที่ทำกรรมหนักๆทำร้ายคนทำผิดศีลธรรมทำผิดศีลเนี่ยนะคะ จะไม่มีทางหนีรอดพ้นกรรมไปได้หรอกคุณผู้ชมเขายิ้มวันนี้นะคะเขาไม่รู้ตัวหรอกนะคะว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเขานะคะ อันนี้แม่หมอไม่ได้แช่งไม่ได้จองเวรไม่ได้ อะไรนะคะแม่หมอพูดไปตาม นะคะพูดไปตาม หน้าไพ่เนี่ยนะคะ วันนี้เขายิ้มนะคะเขาคิดว่า เขาทำอะไรไว้ไม่มีอะไรที่จะทำเขาได้ แต่กรรมนะคะ เขาต้องรับเองรับด้วยตัวของเขาเองนะคะ ไม่ถึงวันนี้นะคะวันหน้าก็มาถึงอยู่ดีถ้าไม่ถึงวันหน้าวันต่อๆไปก็ถึงอยู่ดีถ้าวันต่อๆไปยังไม่ถึงชาติหน้านะคะเขาก็ต้องรับอยู่ดีนะคะคุณผู้ชม จบนะคะไพ่ใบนี้ต่อค่ะ คนที่คุณอโหสิกรรมให้เขานะคะ <coughs> มาดูกันต่อนะคะ คนที่คุณอโหสิกรรมให้เขานะคะ มาดูกัน วึบวึบนะคะ ไพ่ไม่ออก <laughs> คนที่คุณอโหสิกรรมให้เขานะคะ มาดูกันนะคะ ขอไพ่ที่ชัดเจนนะคะ คนที่คุณอโหสิกรรมให้เขาแต่ละคนออกมาดูสิคะ อันนี้คืออัศวิน of Swords อัศวินดาบนะคะ เป็นคนที่จิตใจของเขาเนี่ยมุ่งร้ายคิดร้ายแม้กระทั่งคำพูด คนคนนี้นะคะ คำพูดยังทำร้ายคนอื่นเลยนะคะ การกระทำก็ทำร้ายคนอื่นนะคะ มุ่งร้ายแต่คนอื่นนะคะ ไม่แบบคือเขามองข้ามตัวเองไปนะคะ คนคนนี้ เหมือนคิดถึงแต่ตัวเองนะคะ ทุกคนผิดหมดยกเว้นตัวเองนะคะ อัศวินถือดาบเนี่ย ถือดาบก็คือคอยทำร้ายแต่คนอื่นนะคะ คอยใส่ร้ายแต่คนอื่น มองแต่ว่าคนอื่นผิด แต่ตัวเองไม่เคยผิดนะคะ และคำพูดนี่ก็คือใส่ร้าย ใส่ร้าย ทำอะไรลับหลัง พูดให้ร้าย พูดให้คนอื่นเสียหายนะคะ คนนี้คุณก็อโหสิกรรมให้เขาแล้วนะคะ เรามาดูซิว่าแล้วกรรมที่เขาจะได้รับมันเป็นยังไงนะคะ กงล้อนะคะ ไม่ต้องรอถึงชาติหน้านะคะ กรรมจะตามทันเขา <laughs> หรือตามทันเขาแล้วนะคะ เร็วๆนี้นะคะ เห็นไหมไพ่กงล้อนะคะ มาดูซินะคะ เขาได้รับกรรมยังไงนะคะ แต่ไพ่บอกมาว่าเขาได้รับแน่นอนนะคะ ในชาตินี้ด้วยนะคะ เร็วๆนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชม ไพ่แม่หมอเป็นยังไงเนี่ยนะคะ จัสมินออกมาเห็นไหมคะ ทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ ทำอย่างไรได้อย่างนั้น กรรมยุติธรรมเสมอนะคะ คำนี้ยังใช้ได้นะคะ เห็นไหม คนคนนี้ก็ไม่ต้องไปจองเวรเขานะคะ ถ้าไพ่เทวดาเป่าปี่ขึ้นมานะคะ ตอนนี้เขาได้รับแล้วแหละคุณผู้ชมนะคะ เขาทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น เขาทำกับคุณยังไงจะมีคนทำกับเขาอย่างนั้นนะคะ มาค่ะคุณผู้ชม แล้วนะคะ ไพ่จะบอกอะไรนะคะ อันนี้ให้ไพ่บอกเลยนะคะ สามใบนะคะ กับคนที่คุณอโหสิกรรมให้เขานะคะ นี่นะคะ กับคนที่คุณอโหสิกรรมให้เขา ไพ่สามใบจะบอกอะไรนะคะ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้น พระสังฆราชขึ้นนะคะ ไพ่เจ็ดเหรียญ แล้วก็ไพ่ Nine of Cups นะคะ เก้าถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่พระสังฆราชนะคะ The Hierophant ก็คือไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สามใบนี้เป็นไพ่ของตัวคุณนะคะ เพราะว่าแม่หมอดูแล้วเป็นไพ่ที่ดีเห็นไหมคะ เหมือนไพ่แนะนำเหมือนไพ่แนะนำเหมือนไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมานะคะ คุณผู้ชม เหมือนไม่ให้เจ็ดเหรียญนี่ก็คือนะคะ เหมือนคุณผู้ชม ชีวิตของคุณผู้ชมอะนะคะ เหมือนไปขอพรนะคะเนี่ย ไปขอพรไปขอความสุขนะคะ ไปขอให้ชีวิตครอบครัวมีความสุขให้พบแต่สิ่งดีๆ เห็นไหมคะเก้าถ้วยนะคะ เหมือนคุณผู้ชม เหมือนไพ่บอกว่ารออีกสักนิดนะคะ ชีวิตของคุณจะดีขึ้นเห็นไหมคะเจ็ดเหรียญหมายถึงการรอหมายถึงการสร้างความดี สิ่งที่คุณทำมาดีแล้วค่ะคุณผู้ชมไพ่บอกนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาบอกว่าสิ่งที่คุณทำมาดีแล้วนะคะเจ็ดเหรียญหมายถึงคุณทำความดีนะคะ เห็นไหมต้นไม้จะออกดอกออกผลนะคะ เป็นเหรียญเงินให้คุณได้เก็บเกี่ยว ก็หมายความว่า สิ่งที่คุณทำมานะ่ะสิ่งที่คุณสะสมมานะ่ะนะคะ สะสมความดีการทำความดีมานะ่ะนะคะ นี่นะคะเก้าถ้วย จะส่งผลให้คุณในอีกไม่ช้านะคะ ชีวิตของคุณจะมีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ เพียบพร้อมไปด้วยเงินทองข้าวของแล้วก็คนดีๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาใบสุดท้าย ว้าวคุณผู้ชมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วจริง ๆ นะคะ คุณผู้ชม แม่หมอขอจบกับ3ใบนี้พลังงานดีมากๆนะคะ การที่เราอโหสิกรรมไม่จองเวรเนี่ยนะคะ กับคนที่ทำร้ายทำลายเราเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามอ่ะใครก็ตามไม่แค่คนรักเท่านั้น ใครก็ตามนะคะ ที่ทำไม่ดีกับเราที่เราอโหสิกรรมให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นญาติเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นใครก็ตามอ่ะที่ทำร้ายเรานะคะ ถ้าเราอโหสิกรรมเห็นไหมคุณอโหสิกรรมนะคะไพ่ออกมาชัดเจนมากเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าอีกไม่นานคุณจะพบกับความสุขนะคะสำหรับคลิปนี้รับพลังงานดีๆไปเลยนะคะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ